สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ เรื่องทั่วไปเป็นไพ่เก้าถ้วยค่ะ คุณจะรู้สึกมีความสุขกับสถานการณ์ในปัจจุบัน พอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ในช่วงนี้ เรื่องการเงินเป็นไพ่อัศวินถือไม้ เรื่องเงินต้องวิ่งเต้น ต้องลุยงานค่ะ รวมถึงต้องมีการเดินทางด้วย กว่าจะได้เงินมาอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะ ส่วนการงานก็คือห้าดาบ งานค่อนข้างวุ่นวายนะคะ ให้ระวังปัญหาความขัดแย้ง ทั้งจากเพื่อนร่วมงานและก็หัวหน้าด้วย งานต้องลุยต้องสู้ ต้องทำด้วยตัวเองค่ะ ไม่มีใครช่วย ส่วนสุขภาพนั้นคือสิบถ้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี ถ้าหากเจ็บป่วยก็จะมีคนคอยดูแลอย่างดี แล้วก็หายได้ในเร็ววันค่ะ เรื่องความรักคือสามไม้เท้า คนโสดอาจจะมีการคบหาพูดคุยกับใครบางคน แล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะคบต่อหรือจะพอแค่นี้ค่ะ ส่วนคนมีคู่ก็มีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ รักกันแต่ว่าอยู่ห่างไกลกัน ไม่ค่อยได้อยู่ดูแลเอาใจใส่กันเท่าที่ควรค่ะ